ครับวันนี้เรามาชมสวนผสมผสานนะครับ เนื้อที่หนึ่งไร่ ก็ ปลูกไม้ หลากหลายอย่าง นะครับไม้ป่าไม้ผล ผสมผสานกันไป ห้าปีแล้วครับ เดี๋ยวลองเข้าไปชม อย่างล่าสุดนี่เราก็เอาไผ่มาลง เนี่ยไผ่ ไผ่หวาน นะครับเดี๋ยวเราไปเปิดน้ำมาลด อยู่ใกล้ๆก๊อกน้ำ อยู่ในสวนก็มีไก่ของ บ้านใกล้เรือนเคียงก็ก็มา คุ้ยเขี่ยหาอาหารนะครับเพราะว่า มันสมบูรณ์มาก เป็นป่าละ นะจุดนี้ นี่คือไผ่บงหวานเบอร์สี่ เราปลูกไว้ เกือบสิบวันแล้วมั้ง พอดีเจอฝนตลอดไม่ได้มารดน้ำเลย นะวันนี้ก็เลยมารดสักหน่อยนึง ก็ยังดินยังเปียกชุ่มอยู่นะ เราลดให้ชุ่มโชกเลย ครับนี่เป็นไผ่บงหวานเบอร์สี่เพชรน้ำผึ้งนะ นะในนี้มีสวนไผ่เออในนี้มีต้นไผ่อยู่ประมาณสิบ เกือบสิบต้น เกือบสิบกอ นะหนึ่งไร่แต่ว่ามันมีอย่างอื่นด้วยผสมผสานกันไป ครับอันนี้เป็นไผ่ยักษ์ ไผ่ยักษ์เอ่อไผ่ ไผ่ยักษ์ปักกิ่ง นะ เรามีสองต้นนำมาปลูกไว้ นะไผ่ยักษ์ปักกิ่ง ตอนนี้ยังไม่ยักษ์ ต้องรออีกสองสามปี ครับ รดให้ชุ่มเลย ก็อีกต้นหนึ่งด้านนี้ นะด้านนี้ ก็ไผ่ยักษ์ ปลูกห่างจากรั้วไม่ไม่มากนัก สักเกือบสามเมตรนะฮะ สองเมตรแปดสิบสองเมตรห้าสิบสองเมตรแปดสิบ เดี๋ยวดูสถานการณ์ไปก่อน ถ้ามันมีหน่อหรือมีอะไรด้านริมรั้วเราก็พยายามขุดออก ส่วนด้านในนี้ก็ไม่เป็นไร ด้านในที่นี่ไม่เป็นไร ก็ติด ตั้งตัวได้อยู่แล้วเพราะว่าเรา เราปลูก ในช่วงหน้าฝนฝนตกเกือบทุกวันเลย ปลูกมาประประมาณสิบวันละ ครับวันนี้เรามาชมสวนผสมผสานนะครับ ก็ มาเตรียมปลูก ต้นไม้เพิ่มเติมก็มีต้นไผ่ เข้ามาด้านในเรามา ตรวจสอบสำรวจหน่อย หลังจากฝนตก สองวันนะครับตกหนักเลย ตรงนี้เราทำเป็นยก เป็นแปลงวงกลมนะยกร่อง น้ำท่วมร่องพอดีเลย แต่ว่าต้นไม้ที่อยู่ ด้านในนั้นก็มีมะขามมี เอ่อ สะเดานะครับก็ งามเลย นะสะเดาอยู่ริมตลิ่งตรงนี้อีก นะเราได้ปลูกไผ่ไว้ด้านโน้นนะฮะ ครับ แล้วก็ ตรง ตรงปลายโน้นนะ นะ ใกล้ๆกับกอไผ่อีกกอหนึ่งอันนั้นเป็นไผ่ ไผ่ปักกิ่งนะฮะ ส่วนไผ่บงหวานนะคาดแดงๆใกล้ล้อยาง รถยนต์นะฮะ อันนั้นเบอร์ เบอร์สี่ก็ ติดดีแล้วนะครับเพราะว่ามันอยู่ริมตลิ่งน้ำเลยตรงนั้น เนี่ยครับ ปลูกต้นไม้ช่วงหน้าฝนเนี่ยก็ สบายไปเลยไม่ต้องรดน้ำ ครับเดี๋ยวเราไปปลูกเพิ่มนะฮะ ผึ้งเบอร์เก้าแล้วก็ไผ่ซางหม่น แล้วถ้ามีเวลาก็ ปลูกต้นฝางแดงด้วย ครับเมื่อกี้เรากลุยทางนะครับ ถากถางพวกไม้กระถิน นะกอง ไม่ค่อยเป็นระเบียบเท่าไหร่ นี่เราก็จะเห็น ไม้ที่เราเคยปลูกไว้ชัดเจนขึ้นอย่างเช่นสะเดา นะต้น พะยูงนะครับ ส่วนริมรั้วก็จะเป็นพวก หางนกยูงฝรั่ง ด้านหน้านะครับ ครับเดี๋ยวเราเดินเข้าไปนะ ครับก็จะเห็นสะเดา นะครับ จำไม่ได้ว่าพันธุ์อะไรนะครับ อันนี้ก็ไผ่ยักษ์ ที่เราปลูกไว้คราวที่แล้ว ไผ่ยักษ์ปักกิ่ง ครับ เราเดินไปหาจุดที่เราจะปลูก ไผ่ ไผ่ เมื่อกี้เราขุดหลุมรอไว้แล้ว นี่ครับ โอ้โหน้ำ น้ำมันซึมเข้ามาเลยน้ำใต้ดิน จริงๆเป็นมันเป็นน้ำจากบ่อข้างๆนะครับเนี่ยครับ พอดีเราขุดเป็นบ่อเล็กๆหลุมขนมครกเล็กๆนะเป็นหลุมขนมครกขุดด้วยจอบ พอดีฝนมันตกสองวัน นะน้ำเลยขังเยอะหน่อยซึมเข้ามาด้านนี้ ครับเดี๋ยวเรามาปลูกไผ่บงหวานเพชรน้ำผึ้งเบอร์เก้านะฮะ ปลูกไปในนี้เลย ขุดหลุมลึกประมาณสักยี่สิบ ยี่สิบยี่สิบห้าเซน เส้นผ่าตรงกลางก็ประมาณฟุตฟุต ฟุตกว่าๆ ครับเสียงอาจจะแหบหน่อยนะ อืมเนี่ยครับ ไผ่บงหวานเพชรน้ำผึ้งเบอร์เก้า เรามีสองสองต้นนะแต่วันนี้จะปลูกต้นนึงก่อน หลุมนี้แหละ โอ้โห มิดพอดี นะครับ เดี๋ยวเราเอาถุงออกได้ไหม ครับเราก็ได้ปุ๋ยหมักไปกับกองสูตรแม่โจ้มาแล้วนะครับ ประมาณครึ่งถัง น้ำเล็กๆนะไม่ต้องใส่เยอะนะครับเพราะว่า มันมันคือปุ๋ยนั่นแหละปุ๋ยอินทรีย์ ครับก็โรยรอบๆตรงนี้ก่อน ให้ผสมกับดินเดิม เราจะได้โกยดินเดิมผสมกับปุ๋ยนะลงไป แค่นี้ก่อน ครับก็ดินเดิมที่อยู่ปาก หลุมนี่แหละ นะดิน ค่อนข้างจะเป็นดินปนทรายนะดินร่วน แถวนี้จะเป็นดินทราย แต่ก็ปรุงดินไว้นานแล้วล่ะหลายปีละ ประมาณห้าปี น้ำชุ่มชื้นเพราะว่าอยู่ใกล้อยู่ใกล้หลุมขนมครก เล็กๆช่วงนี้ฝนมันตกเยอะตกบ่อย ไผ่บงหวานเพชรน้ำผึ้งเบอร์เก้า นะครับ เสียงไก่อยู่ใกล้ๆแล้ว ครับ น้ำข้างล่างก็มีด้วย <coughs> ดินดี น่าจะ น่าจะโตเร็ว <laughs> ลุ้นให้โตเร็วๆก็มีหน้าฝนอีกสักเดือนสองเดือน ครับ นี่เป็นไผ่บงหวานเพชรน้ำผึ้ง เบอร์เก้า ครับ เดี๋ยวเขาน่าจะมาปลูกอีกต้นนึงไปชมกัน เดี๋ยวเราต้องกัน ไก่มาคุ้ยเขี่ยนะครับ เรามี เศษไม้แล้วก็ เศษกิ่งไม้มามาทับ นะเรามีเยอะอยู่ ครับ แล้วเมื่อกี้เราไปหา มีด ตัดกิ่งไม้ นี่ครับ เอากิ่งไม้มา ทับรอบๆหน่อย อันนี้เป็นต้นกระถิน วางรอบๆ ปักไว้ วัดแถวนี้ไก่เยอะ ครับกันไว้ชั่วคราว เราต้องหมั่นมาดูอยู่แล้ว นี่ก็ พรม พรมดินไว้ อ่ะป้องกัน ไก่หรือหมา เศษ เศษไม้ผุๆเน่าๆก็ได้ เดี๋ยวก็จะเป็นปุ๋ย นะครับ ก็รดน้ำข้างบนสักนิดนึงแต่ข้างล่างมันชุ่มชื้นแล้ว เรารดน้ำข้างบน ตรงผิวดิน แต่ข้างล่างเนี่ยชุ่มชื้นแล้ว แบบนี้น้ำไม่ขังนะมันเป็นดินทราย พอถ้าฝนหยุดตกก็ ก็ซึมลงไปในดิน ครับวันนี้ก็เสร็จละหนึ่งต้นนะครับไผ่บงหวานเพชรน้ำผึ้งเบอร์เก้า